หน้าก็บ่มีไห้ก็บ่มี มีลูก4 คน หลาน8หลายเห็นแล้วลูกเอ้ยลูกเอามาให้เลี้ยงก็เลี้ยง อยู่กรุงเทพไปหารับจ้างทำงานนี่แหละผู้หนึ่งก็บวช
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
เส้นเลือดฝอยหน่อยแตกถึกสมองหมอเพิ่นว่าผ่าตัดนอนติดเตียงนี่6 เดือน 7 เดือนเลย
แล้วออกมาเก็บขี้ยางอย่างเงี้ยทำการบ้านเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
ของเอมมี่นี่จะได้สักกี่บาทคะปกติแล้ว
50ขึ้น
เออ
ถ้าหมดหนี้หนูจะกลับไปอยู่กับลูก ลูกก็บอกว่าอีกนานไหมไม่นานหรอกปลอบใจลูก
แล้วความยากจนข้ามรุ่นจะจบลงได้ ด้วยอะไร?